คอนแทคเลนส์
ตกหลุมรักเธอเมื่อแรกเจอหัวใจมันเพ้อจนหลงละเมอคิดถึงแค่เธอไม่รู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร
เอาไว้ตรงนี้ เพิ่งถอด เขาบอกว่าให้ต่อเล่นของ
มีบ้างไหมที่เธอจะคิดเหมือนกันสักนิดเป็นผมลิขิตคือคู่ชีวิตและคนอย่างฉันมีสิทธิ์บ้างไหม
โอ้โหให้ต่อ
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้
อะไร ไอต่อเล่นของสูงเลย
เหมือนจะมีเวทมนต์ในดลใจ
สำลักแล้วล่าสุด
หรือจะมีวิชา คาถาสะกดใจห้ามมองใครรักให้หลงแต่เธอคนเดียว แค่เธอส่งยิ้ม
รูปนะคะไม่ใช่รูปนี้นะเพราะว่ารูปนี้เนี่ยเราถ่ายกันเล่นๆแค่อยากทดลองเฉยๆว่า
มา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวา ย
ถ่ายออกมาเป็นยังไงนะคะแต่ไม่ใช่รูปนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ใหม่นะคะทุกคน
เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ
อันนี้หรอ
ง่ายชอบเธอง่ายได้
ไม่ใช่ ลองถ่ายเล่นๆเฉย
ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้เธอ
500 คนนะคะที่แจ้งมาทางเพจเหรอคะ อ๋อเดี๋ยวทีมงานจะประกาศ 500 คนเขาจะมีอ้าว
ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอ ตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้ม
เขาจะมีรูปขอโทษ
มา
ๆถาม
เขาให้วิ่งตา
ทำไม
ไม่รู้
ในแฟนมีตเห็นมีแต่คนจ้องตาพี่ฟ้าเราแพ้ตลอดอยากให้ลองแข่งกับพี่ชาลอตดูได้ไหมครับ
อ้าว ก็เคยแข่งกันแล้วไงในงานวิ่งไว้อะ
ใช่
คนบ้าอะไรจะน่ารัก
ไม่ทำหน้าตลก
แต่ต้องตาไง
ขนาดนี้
จ้องกันจะกินกันอยู่แล้ว
เหมือนจะมีเวทมนต์ในทนใจ
วันนั้นนะ จ้องกันจนจะกินกันอยู่แล้ววันนั้น
หรือจะมีวิชา คาถาสะกดใจห้ามมองใครรักให้หลงแต่เธอคนเดียว แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ
ลองพูดดิ
ง่ายชอบเธอง่ายได้
ก่อนที่จะร้องเพลงซิกดู
มีท่าด้วยไม่ใช่เหรอ
มีมันต้องมีอย่างงี้ซิกดู
ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไร
ซิกดู
ฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ
เมื่อไหร่ที่ท้อใจก็ท่องเอาไว้นะซิกดู
ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอ
มันเหมือนจะตลกนะแต่ว่ามันเป็นคำที่มีพลังยิ่งใหญ่มากต้องไปดู
ตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอแค่เธอส่งยิ้ม
ในกังฟูแพนด้านะคะหลายๆคนไม่รู้ว่ามันคืออะไร อย่าลืมนะคะโหลดแอป VB มานะคะ
มา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวา
แล้วก็ไปเติมคอยไป เล่นไปพูดคุยกับ VJ กันเยอะๆส่วนใครที่เติมไว้แล้วสำหรับวันนี้ไม่ได้ส่งให้พวกเราไม่ต้องน้อยใจนะคะ
ย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้
สามารถที่จะ
ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว
เฮอร์ไมโอนี่ไหม เนอะ
ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรให้ฉันได้เข้าไปใกล้ๆเธอ
เพิ่งเล่นไปนี่เพิ่งเห็นแหละ TikTok ไม่ส่องก็ขึ้นมั้งเป็นเพื่อนกันใน TikTok น่ะ
ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอ ตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้ม มา
อยากเป็นเฮไมโอนี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหวหนูไม่มี
หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจเธอท่องคาถาว่า
รักพี่รักพี่รักพี่หมดใจ
ถ้าเสกได้รักได้ปะ
ขอเสกให้รักได้ป่ะ